สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในพื้นที่ของหมู่หนึ่ง ตำบลเมงราย อำเภอพญาเมงราย จังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเป็นการส่งมอบนะคะ ลงพื้นที่นะคะให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอพญาเมงรายนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบ้านของผู้ป่วยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศและเรื่องราวชีวิตของผู้ป่วยได้เลยค่ะ
สิ่งที่เราสร้าง สิ่งที่มุ่งหวัง คืนให้กับสังคม รอยยิ้มที่มีสุข รอยยิ้มของทุกคน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบ้านของผู้ป่วยแล้วนะคะ
คือความสุขที่สดใส
แล้วก็อยู่กับผู้ที่ดูแลคุณตานะคะ
ส่งใจถึงใจ
เดี๋ยวเรา ทำความรู้จักกับ
รับรู้ด้วยการให้
คุณยายก่อนเลยค่ะ คุณยายชื่ออะไรคะ
สุขใจกับการให้ที่ยิ่ง
ชื่อไหวเจ้า
อ๋อ ก็คือเป็นผู้ดูแลคุณตาใช่ไหม
ใหญ่
เจ้า
คะ
น้ำใจ
แล้วคุณตาตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
เล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส
ตานี่แปดสิบหก
คือคุณตานี่ป่วย
มีคุณค่าทั้งจิตใจ
หมอเพิ่นเพิ่นว่าเป็นอะหยังก็อะหยังก็ที่อะหยังก็
กับเวลาที่ได้แบ่งปัน
เส้นเลือดอะหยังที่เพิ่นว่ามันเสียไปสิ่งอีแหน่ที่เสียไปสิ่งเพิ่นว่านะ แล้วเขาว่า
ก็คือนี้อ่าคุณยายดูแลคุณตาเพียงคนเดียวใช่ไหมคะ
เจ้าอะไรคนเดียวมีสองคนเจ้า
สองคน คืออย่างนี้อยู่กันสองคนคือใช้ชีวิต
แต่ถ้าว่าเขาเอาแกลงนอน
ส่งใจถึงใจ
ยังมันเป็นสลีต่ำเนาะเอาแกลง
รับรู้ด้วยการให้
คือคือก่อน
นอนอาบน้ำมันอย่างเรานอนแล้วเขาก็ไปไปซื้อกับข้าวซื้ออย่างได้
สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่
คือก่อนหน้านี้คือนอนก็คือเป็นที่นอนธรรมดา
น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส
อ่าเป็นนอน
ใช่ไหมคะ
มีคุณค่าทั้ง
ธรรมดา
แล้วแล้วรายได้หลักมาทางไหนมาจากทางไหน
จิตใจ กับเวลาที่ได้
เบี้ยผู้สูงอายุเบี้ย
ก็เป็นเบี้ย
แบ่งปัน
พิการ
มีหน่วยงานเข้ามาช่วยบ้างใช่ไหมคะ
แต่มาอยู่เป็นบางครั้ง
อ๋อ
สิ่งที่เราสร้าง สิ่งที่มุ่งหวัง คืนให้กับสังคม รอยยิ้มที่มีสุข รอยยิ้มของทุกคน คือความสุขที่สดใส ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน